การที่เราเปลี่ยนตัว LNG จากของเหลวไปเป็นก๊าซเนี่ยมันจะเกิดความเย็นเหลือทิ้งออกมานะครับเราเลยมีความเย็นตลอดทั้งปีนะครับเราก็เลยมีดอกไม้มาให้คนเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันครับก็จะเจอดอกไม้เมืองหนาวนะครับพันธุ์ต่างๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างแรกที่เป็นพระเอกของเราคือดอกทิวลิปนะครับตัวไฮเดรนเยียนะครับแล้วก็ในบางช่วงนะครับเราก็จะมีดอกเดฟโฟดิลนะครับหรือว่าดอกดารัตนะครับเข้ามาเสริม
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next ค่ะวันนี้นะคะฝนจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวชมดอกไม้เมืองหนาวที่ไม่ต้องรอหน้าหนาวก็ไปดูได้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยปลูกมาจากพลังงานความเย็นที่เหลือทิ้งของ PTTLNG นั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณนราโตแย้มค่ะผู้จัดการส่วนสื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคมบริษัท PTTLNG จำกัดไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนรา
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ JS100 Next นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ฝนต้องบอกเลยว่าเป็น topic ที่ฝนชอบมากเพราะปกติเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากๆอยู่แล้วเนาะค่ะปกติเวลาเราอยากจะเห็นดอกไม้ฤดูหนาวแบบเนี้ยต่างประเทศคือต้องรอฤดูของเขาใช่ไหมคะฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าประเทศไทยนี่คือเลิศกว่าใครเพื่อนเลยคือมีให้ชมตลอดทั้งปีเลยนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้กันหน่อยซึ่งนิทรรศการตรงนี้ค่ะก็จะจัดขึ้นที่อาคารนิทัศน์พันพฤกษาจังหวัดระยองเนาะคะตัวสวนอันเนี้ยค่ะคือเรากลับไปที่
ครับ มาก
concept แรกว่ามีให้ชมตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าตอนเนี้ย คนไทยน่าจะงงกันแหละเพราะประเทศเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่ฤดูร้อนแล้วก็ร้อนมากเท่านั้นแล้วยังไงไปมายังไงถึงสามารถปลูกพืชเมืองหนาวได้ดอกไม้เมืองหนาวได้อะค่ะ
ขออนุญาตเท้าความนิดนึงก่อนนะครับก็
ได้ค่ะ
ที่นี่ก็ เป็นบริษัทที่ชื่อว่า PTTLNG นะครับก็เป็นบริษัทในกลุ่มของปตท.นะครับธุรกิจหลักของเราจริงๆครับเป็นเรื่องของพลังงานนะครับก็คือตัวคำว่า LNG นี่แหละครับซึ่งความหมายมันคือก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับซึ่งเรานำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวตัวนี้แหละมาจากต่างประเทศประโยชน์ของมันเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงให้กับประเทศของเราในการผลิตไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันพิเศษของเรื่องนี้ก็คือตัว LNG ที่เรานำเข้ามาเนี่ยครับ มันเข้ามาเป็นของเหลวแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนสถานะมันก่อนไปใช้นะครับจากของเหลวไปเป็นก๊าซ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละครับคือ
อืม
key highlight เลยว่าการที่เราเปลี่ยนตัว LNG จากของเหลวไปเป็นก๊าซเนี่ยมันจะเกิดความเย็นเหลือทิ้งออกมานะครับต้องเรียนก่อนว่าตัว
ค่ะ
LNG เนี่ยมันมีความพิเศษมากก็คืออุณหภูมิของมันนะครับที่เป็นของเหลวเนี่ยอุณหภูมิของมันคือติดลบนะครับติดลบ160องศาเซลเซียสนะครับซึ่งคือเย็นมากๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นก๊าซนะครับความเย็นที่ผมว่ามันก็จะเหลือทิ้งออกมานะครับซึ่ง
อ๋อ
ทางผู้บริหารนะครับของ PTTLNG เราก็มองว่าความเย็นที่มันออกมาเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับเราน่าจะนำมาทำใช้ประโยชน์กับบ้านเราที่เป็นเมืองร้อนได้นะครับก็เลยเป็นที่มา
อืม
เริ่มต้นเลยนะครับที่เราเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับแล้วก็เอาความเย็นเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ซึ่งดอกไม้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในประโยชน์ที่เราได้นำมาใช้ก็คือเราเอามาใช้ในโรงเรือนนะครับเรามีโรงเรือนที่เราเอาความเย็นจาก LNG เนี่ยมาใช้ในโรงเรือนแล้วปรับอากาศในโรงเรือนเราให้อยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสแล้วเราก็ทดลองปลูกไม้เมืองหนาวต่างๆเนี่ยครับเราก็เริ่มต้นทิวลิปนี่แหละนะครับเรา
อืม
ลองปลูกมาอยู่สักปี2ปีจนเรารู้แล้วว่าเราสามารถปลูกได้มีคุณภาพนะครับเราก็เลยย้ายจากโรงเรือนที่ว่าเนี่ยมายังอาคารนิทัศน์พันภาษาแห่งนี้นะครับเพื่อมาเปิดแสดงโชว์ให้คนเข้ามาเยี่ยมชมฟรีตลอดทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความเย็นเกิดขึ้นจากภารกิจหลักของเราอยู่แล้วเราเลยมีความเย็นตลอดทั้งปีนะครับเราก็เลยมีดอกไม้มาให้คนเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันครับ
ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยฝนไปหรือว่าวันพรุ่งนี้จัดทริปแล้วถ้าไปแล้วจะเจอกับอะไรบ้างคะภายในงาน
ใช่ อ๋อครับก็ถ้ามาถึงอย่างแรกเลยนะครับก็ให้มาที่โดมก่อนเลยนะครับเราเป็นโดมนะครับปรับอากาศที่อยู่ในอาคารนิทัศน์พันธุ์พฤกษานะครับซึ่งที่ผมว่าปรับอากาศเนี่ยก็เข้ามาก็จะเจอกับอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นนะครับประมาณ15 องศาเซลเซียสนะครับถามว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับก็จะเจอดอกไม้เมืองหนาวนะครับพันธุ์ต่างๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างแรกที่เป็นพระเอกของเราคือดอกทิวลิปนะครับ
อืม อาค่ะ
คุณฝนก็เจอดอกทิวลิปหลากหลายสายพันธุ์นะครับอยู่ในโดมแห่งนี้นะครับแล้วก็จะมีดอกไม้อื่นๆด้วยนะครับที่เป็นไม้เมืองหนาวอย่างเช่นตัวไฮเดรนเยียนะครับแล้วก็ในบางช่วงนะครับบางเดือนเราก็จะมีดอกไม้อื่นๆนะครับอย่างเช่นดอกเดฟโฟดิลนะครับหรือว่าดอกดารัตนะครับเข้ามาเสริมเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความแปลกใหม่ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างตัวดอก Daffodil หรือว่าดารารัตน์เนี่ยชื่อไทยอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าชื่อไทยเรียกว่าแบบนี้เพราะมากเลยมันจะมาช่วงเดือนไหนนะคะคุณนรา
ครับ ส่วนใหญ่จะออกดอกเราเริ่มปลูกแล้วออกดอกประมาณช่วงสงกรานต์ครับช่วงเมษาพฤษภานะครับอาจจะมีสัก2 ช่วง
อืม ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตาม
อา
คนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็สามารถติดตามความ คืบหน้าหรืออัปเดตข่าวสารของเราที่หน้าเพจได้ครับเราจะมีหน้าเพจของเราที่เป็นใน Facebook ชื่อว่า Miracle of Natural นะครับซึ่งก็เข้าไปติดตามเรื่องของวันเปิดปิดแล้วก็ อัปเดตว่าในนี้มีดอกไม้อะไรบ้างกันได้ช่องทางนั้นครับผม
อืมแปลว่าที่ต้องอัปเดตนี่คือแปลว่าแต่ละเดือนอาจจะมีการเวียนหมุนเวียนในเรื่องของดอกไม้สลับแตกต่างกันไปถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับก็ถ้ามาเยี่ยมชมเรานะครับในแต่ละเดือนก็จะเจอแต่ละสีแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าจริงด้วยตัวดอกไม้มันเองเนี่ยตัวทิวลิปมันอายุไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการหมุนเวียนดอกไม้อยู่ตลอดนะครับเข้ามารับรองว่า
ค่ะ
ประทับใจแล้วก็ไม่ซ้ำแน่นอนครับ
อืมไปแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุ่มๆเนาะว่าจะเจอกับดอกไม้อะไรแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากไปแบบไม่สุ่มอยากจะแต่งตัวให้มัน match กับดอกไม้ก็คือเข้าไปดูหน้าเพจได้ไปอัปเดตได้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้านอกเหนือจากดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะสามารถนำความเย็นที่เหลือทิ้งมาใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆเพิ่มเติมได้ด้วยไหมคะ
ได้ครับก็ขอยกตัวอย่างที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
คือโรงเรือนที่เราปลูกดอกไม้เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือใช้ในระบบปรับอากาศของทุกตึกทุกอาคารเลยครับก็ถ้ามาที่บริษัท PTTLNG นะครับทุกสำนักงานนะครับทุกออฟฟิศแล้วก็รวมถึงที่ผมพูดตอนต้นว่าเป็นโดมปรับอากาศที่เราเอาดอกไม้มาโชว์นะครับความเย็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับมาจากความเย็นเหลือทิ้งจาก
ค่ะ
LNG ทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์หลักๆที่เรานำมาใช้เลยนะครับ
อืม อ
แล้วก็
ื ม
นอกจากนี้นะครับมันก็จะมีอันนี้เป็นเชิงที่ใกล้ตัวหน่อยเหมือนพอนึกภาพออกแต่ก็จะมีอีกเชิงที่เป็นเชิง
ค่ะ
วิศวกรรมหน่อยนะครับก็คือเรามีกระบวนการผลิตที่เป็น ธุรกิจหลักของเราเนี่ยครับเราก็เอาความเย็นตรงนี้มาเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตของเราได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งที่เรานำมาใช้นะครับผม
อืมคือพูดง่ายๆว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้หาวิธีเป็นแนวคิดริเริ่มในการนำความเย็นที่เหลือเนี่ยมาใช้มันก็คือเหมือนกับจะ go to waste ไปเลยเปล่าๆคือลงทะเลไปเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถ้าเราไม่นำมาใช้ก็คือเราก็ปล่อยมันทิ้งออกไปนะครับซึ่งก็จริงๆก็น่าเสียดายมาก
อืม อืม ค่ะๆแล้วตัวตรงเนี้ยที่นำมาใช้ด้วยอะค่ะอันนี้คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยไหมนะคะ
ก็ต้องเรียนว่า อย่างที่บอกครับเราเป็นการหมุนเวียนนะครับนำพลังงานความเย็นที่จริงๆมันปล่อยทิ้งไปนะครับเราเอากลับมาใช้เกิดประโยชน์สองสุดนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งพอเรานำมาใช้เนี่ยเราก็ไปลดทอนการใช้พลังงานส่วนอื่นด้วยนะครับอย่างระบบปรับอากาศที่ผมว่าเนี่ยการที่เราใช้ประโยชน์จากความเย็นมาใช้ระบบปรับอากาศครับเราก็ไปลดทอนการใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับซึ่งมันก็จะไปลิงก์ถึงเป็นการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับก็จะลด
อ๋อ
ในการใช้พลังงานส่วนอื่นๆได้ด้วยนะครับมันก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับ
อืมค่ะเพราะว่าอย่างตัว LNG เนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพลังงานสะอาดแล้วก็เป็นพลังงานแห่งความยั่งยืนด้วยใช่ไหมคะอันนี้อยากจะให้คุณนราช่วยอธิบาย
ถูกต้อง
part นี้ให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อก็ต้องอธิบาย background หน่อยครับว่าจริงๆคำว่าที่บอกว่า LNG ก็คือก๊าซธรรมชาติที่อยู่ในรูปแบบของเหลวนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็จริงๆตัวด้วยตัวมันเองครับก๊าซธรรมชาติก็ไม่ได้เป็นของแปลกอะไรก็คือก๊าซธรรมชาติตัวเดียวกับที่เราขุดได้ในอ่าวไทยเราก่อนนะครับต้องบอกในเชิงเคมีเป็นอย่างนั้นนะครับ ความหมายที่ผมจะสื่อก็คือตัวเนี้ยมันก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิลตัวหนึ่งที่มันไว้ใช้เป็น เชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันในเชื้อเพลิงฟอสซิลตัวอื่นๆนะครับก็คงต้องพูดกันถึงน้ำมันหรือว่าถ่านหินนะครับที่เป็นกลุ่มของเชื้อเพลิงฟอสซิลเหมือนกันตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นตัวเชื้อเพลิงที่คงมีความสะอาดที่สุดแล้วนะครับในการใช้งานเพราะฉะนั้นในแง่ของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยในเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยตัวก๊าซธรรมชาติก็เป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วครับว่ามีความสะอาดที่สุดเมื่อเทียบกับตัวอื่นครับผม
ค่ะ อืมเยี่ยมไปเลยค่ะได้เลยงั้นกลับมาเรารู้ถึงต้นตอสาเหตุแล้วเนาะว่าทำไมถึงเกิดเป็นเหมือนกับ Exhibition นี้เกิดขึ้นงั้นกลับมาที่ตัวนิทรรศการกันนี้นิดหนึ่งค่ะอยากจะขอรายละเอียดเลยเผื่อว่าตอนเนี้ยฝนดูแล้ว map กรุงเทพไประยองแป๊บเดียวเอง2ชั่วโมงไม่ต้องบินไกลไปถึงเนเธอร์แลนด์ไปดูทิวลิปนะคะอยากจะรู้รายละเอียดนิดหนึ่งว่าไปเนี่ยควรเตรียมตัวยังไงดีช่วงกี่โมงหรือว่าวันไหนคนน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไหนๆเราก็คุยกับคุณนราโดยตรงเลย
ได้เลยครับก็อาคารนิทัศน์พันธุ์พฤกษาของเรานะครับก็จะเปิดทำการในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับแล้วก็เปิดเวลา 9.30 น.ถึง 16.30 น.นะครับแล้วก็จะปิดเฉพาะวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือเราเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็มากันได้เลยแต่ว่าถ้าถามว่ามาช่วงไหนก็คงต้องเรียนว่าวันเสาร์นะครับอาจจะคนเยอะหน่อยนะครับถ้ามาวันธรรมดาได้ก็อาจจะเบาลงหน่อยนะครับจะได้ถ่ายรูปกันสวยๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา อืมแล้วก็อย่าลืมเตรียมชุดไปกันหนาวด้วยเพราะว่า15องศาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ถ้าอยากดูดอกไม้กันนานๆก็ใส่เสื้อกันหนาวมาก็ดีครับเพราะว่าอุณหภูมิ15องศาเนี่ยอยู่นานๆก็มีสั่นเหมือนกันครับ
อืม <chuckles> ได้เลยค่ะแล้วอย่างคุณนราเนี่ยคือเดินทางไปที่ตัว Exhibition บ่อยมากไหมคะได้ไปเยี่ยมชมดอกไม้
โอ้โฮต้องบอกว่าอาคารนิทรรศน์พฤกษาของเราครับนอกจากมีโดมดอกไม้ที่ว่าแล้วครับมันคืออาคารออฟฟิศของผมเองด้วยครับหมายถึงว่าผมก็นั่งทำงานที่นี่เลยครับ
อ๋อ ต้องไปทุกวันอยู่แล้วโอเค
ไปทุกวันครับ
ก็คือดีเลยนะเพราะว่านั่งทำงานแล้วแบบมันเห็นวิวทิวทัศน์ด้วยเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
นะคะได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยงั้นคำถามสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะคุณนรามีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมรายการ
ครับ ครับผม
JS100 Next ไหมคะ
ก็คงอยากเชิญชวนนะครับทุกท่านมาเยี่ยมชมกันก็คืออยากจะบอกว่ามันเป็นไม่ใช่แค่มาชมความสวยงามของดอกไม้นะครับอันนั้นมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารนะครับอยากจะให้ทุกคนได้เห็นก็คือประเทศของเราประเทศไทยที่เป็นเมืองร้อนอย่างเงี้ยครับเราสามารถมีนวัตกรรมนะครับที่เอาสิ่งที่มันเป็นพลังงานเหลือทิ้งนะครับกลับมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ทำให้ได้เห็นว่าบ้านเมืองเราเนี่ยครับก็สามารถปลูกไม้เมืองหนาวได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆแค่ระยองนะครับแวะมาได้ครับผม
ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ใครที่อยากไปสัมผัสความสวยงามแล้วก็ไปเรียนรู้ถึงนวัตกรรมการใช้ประโยชน์จากความเย็นที่เหลือทิ้งนะคะก็อย่าลืมไปกันได้เลยค่ะที่อาคารนิทัศน์พันพฤกษาจังหวัดระยองค่ะวันนี้ฝนต้องลาไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านไปเลือก outfit ไป match กับดอกไม้ก่อนไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ